ยังไปไว เอาใหม่ เดี๋ยวจะบอก
ลำโสมลำสีพันดอนมา
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สอง สาม สี่
อ่อนหอมเกตอ่อนอ่อน ลำโสมลำสี
ตอนนี้นะคะ ไม่ใส่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เมย์ก็แว้นออกมากับน้องมุกในหมู่บ้านจำปาดงนะคะ อ่า เมย์น่ะตามหาอย่างหนึ่งอยู่นะ คือตามหาสิ่งนี้นะคะ ปลากระป๋องนะคะ ต้องตาสามแม่ครัวด้วย หาประมาณหลายร้านแล้วนะคะ หมดทุกร้านเลย มาเจอร้านพี่คนนี้นะคะ มีปลากระป๋องยี่ห้อนี้อยู่ รอดตายแล้วเรา
ประเด็นคือเหลือป่องเดียวป่องสุดท้ายด้วย
คนละครึ่งป่องมุก
ต้องคนละตัว
เจอร้านนี้ในหมู่บ้านจำปาดงพอดี แล้วก็มีน้องวัวอยู่ตรงนี้ นี่ค่ะ เดี๋ยวถึง เดี๋ยวถึงบ้านนะคะ วันนี้เนี่ยเมย์จะซ้อม รำนะคะ ที่ครูฝนต่อท่ามาให้ในเพลงของพญาสัตตนาคราชนะคะ วันนี้ต้องได้นะมุกครูฝนถามมาแล้วนะว่าเป็นยังไงบ้าง
ยังไม่เป็นยังไงเลยค่ะ
จริงๆเมื่อวานน่ะเมย์ซ้อมแล้วนะ แต่ว่าน้องมุกเนี่ยเขาติด อ่าเขาเรียกว่าไงอะย้อมผมอยู่นะคะ ก็เลยไม่ได้ซ้อมด้วยกัน แต่วันนี้น่าจะได้ซ้อมด้วยกันแล้ว เลยที่ได้เจอปลากระป๋องตาสามแม่ครัวนะคะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY สตอรี่ นะครับผม เมื่อกี้ไมค์ไม่ติดนะครับ นี่นะครับ น้องเมย์กำลังทำสีผมให้น้องมุกนะครับ เออเมย์ มุกทำสีผมสีอะไร
สีอะไรก็ไม่รู้
รู้ไหมอ๋อไม่รู้ อันนี้ต้องถามเจ้าภาพ
สีนี้
สีอะไรครับ
สีนี้ค่ะ
อ๋อ
กับสีนี้ว่าจะเอาผสมกัน
ผสมกันสองสี เป็นหนึ่งสี
ใช่ กลัวมันไม่ได้ตามสีที่ต้องการก็เลยเอาสองสีมาผสมกัน
อ๋อ
อืมมันสีอะไรไม่รู้
เสริมสวย ตอนแรกมุกก็บอกว่าจะทำเองแหละ จะทำยังไง
ไม่เคยทำด้วยไม่เคยทำเองด้วย
อืม
ไม่ไปให้ช่างทำให้
แพง
ทำสีอย่างนี้น่าจะประมาณพันกว่าบาท อืม
แต่มันก็จะได้สีที่เราอยากได้นะ
ผมยาว
อันนี้มันอาจจะไฮไลท์โดยธรรมชาติ
อือฮึ ก็ น้องเขาบอกว่ามาทำตรงนี้เพราะว่ามันใกล้น้ำนะครับเดี๋ยวพอ ทำเสร็จก็ฉีดน้ำเลย พุ่งไปที่
หนูอยากวิ่งแบบเขาจัง
หัวเลย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ วันนี้นะคะก็ได้ เวลานะคะ เริ่มซ้อมเพลงองค์พญาสัตตนาคราชแล้วนะคะ ที่อยู่ที่นครพนมค่ะ เพลงนี้ครูฝนก็ได้ส่งท่ามาให้แล้วนะคะ อ่า เป็นช่วงท่อนแรกๆเนาะประมาณหนึ่งนาทีค่ะ เมื่อวานจริงๆเมย์ก็เริ่มซ้อมไปหน่อยนึงแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อวานน้องมุกเนี่ยรอรอสีผมอยู่ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยเมย์ก็ยอมให้น้องมุกนะ แต่ว่าอย่ามาดูผลลัพธ์กันนะคะ หลังจากซ้อมรำเสร็จว่าผมน้องมุกเนี่ย สีมันด่างๆแค่ไหน <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มซ้อมกันเลย เอาไปขวาเหรอ ก็คือ ตรงเนี้ย คือขวาเรา เห็นปะ ขวาเรา ซ้ายเรา เอาน้ำหนักเท้าไปข้างหน้า เอวเอียงทางซ้าย ยกขึ้นนิดนึง นี่ มันคือพวงมาลัย โอเค อ่ะ น้ำหนักเท้าอยู่ข้างหน้าใช่ไหม เอาเอวเอ็นทางนี้ เออ นี้ใช่ไหม เขาจะบิดมือขึ้นอย่างนี้ ช้อนมือขึ้นเหมือนเราดม เราจะ เราจะดมท่าดมดอกไม้พวงมาลัย ไม่ใช่ อย่างนี้ อืม ตึงดึงดึง ก็จะนับสองก้าวออกไป หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ ห้า หก เริ่มเอามือไปข้างหลัง เจ็ด แปด ใช่ไหม แต่ปุ๊บก็ นับ เริ่มนับ หนึ่ง สอง ก็คือ ถ้าขาพอมันมาแปดแล้วใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ เอา เอา เอาจมูกเท้าแตะข้างหน้า สาม สี่ ห้า หก ห้า หก เจ็ด แปด อืม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ นี่
หนึ่ง
เจ็ดแปดใช่ไหม
หนึ่งสองสามสี่
ใช่ สี่ห้าเอียงซ้าย เวลาอย่างนี้เอียงซ้ายอย่างนี้เอียงขวา โอเค เจ็ดหนึ่งสองจมูกเท้า จมูกเท้าไขว้ขึ้นมาข้างบน เอียงเท้าเอียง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 หัวทางซ้าย โอเคหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด อืมเอาลงมา ประมาณรักแร้ แต่มือมือต้องขึ้นอยู่ตลอดเวลา จีบหันข้าง โอเคเอาใหม่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด แปดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเคไหม สอง
สาม สี่ ห้า หก
เจ็ดแปด หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดหกเจ็ดแปดใช่ไหม แปดแล้วก็หนึ่งสองอีกรอบหนึ่ง เจ็ดแปดก็หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ก็เอาไปข้างหลังสี่ห้าหกแล้วก็เจ็ดแปดอีกรอบหนึ่งเอาเอานี้ขึ้น โอเคเอาใหม่ ปึ๊บ เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด มันจะแบบลืมเราจะแบบเหวี่ยงไปไม่มาอ่ะเริ่มใหม่โอเคทำเอง หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด นับดังๆห้ามอุกนับอะ
สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสอง สาม
สี่
ห้า
หก
เจ็ด
แปดใช่
หมดแล้วดมดอกไม้
ดมดอกไม้
สร้างมาฝาก บัดนี้เก้านะคะ พวกพี่น้องต่างจุดธูปเทียนทอง สองมือวันทาทา
นำออกเสียง ขาชิด ค่อยๆเดินเอาดอกไม้ไปถวายองค์ท่านที่ด้านหน้า พวงมาลัยไปถวายมือ เงยหน้าเราก็เงยหน้า ขอความบุญบารมีให้กับตัวเองขอให้ท่านรับรู้ใจกลับบ้านของเรา ตั้งท่ารอ สอง
สามสี่ ห้า หก เจ็ด
แปด
หนึ่ง
สองสาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดโอเค สองสามสี่ สามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด หนึ่งสอง สามสี่ หก เจ็ด แปดสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด ยกมือขวาขึ้น เออ สอง สาม สี่ตรงห้านะดูมือนะห้า ห้าครูบอกอย่างนี้ ห้า เอาจีบเข้ามา แล้วก็อย่างนี้นะ ห้า หก เจ็ด แปด ได้ไหม สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด แล้วก็เดินขึ้นไปหนึ่งสองสามสี่ ซ้ายมือหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เจ็ดแปดอ่ะ
ค่อยๆโชว์ข้อมือ เหมือนเราดมดอกไม้
มาขอพรองค์นาคาเจ้า
ลากเท้าขวา
ผู้เพิ่นเฝ้ารักษา
บัดนี้เก้านะคะ
พวกพี่น้องต่างจุดธูปเทียนทอง สองมือมาวันทาทา
หน้าออกเสียงหน้า
สัตตนาคไทย
ขาชิด ค่อยๆเดินเอาดอกไม้ไปถวายองค์ท่านที่ด้านหน้า พวงมาลัยไปถวายที่มือ เงยหน้ารอท่าน ขอความบุญบารมีให้กับตัวเองขอ ให้ท่านรับรู้ใจจากเราของเรา นะคะ ตั้งท่ารอ
สองสามสี่
ห้า
หก เจ็ด แปด หนึ่งสอง
สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่ง
สอง
สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า
หก
เจ็ด แปด หนึ่งสอง สามสี่ จบแล้ว สี่โอเค มันจะมีท่าที่ต้องแก้คือตอนมุก ตอนมุกอย่างนี้ใช่ไหมมุกจีบอย่าอยู่อย่างนี้จีบต้องไปข้างหลังอีก อ่ะลองไปข้างหลังดิ จีบไปข้างหลัง เออจริงๆมันต้องอยู่อย่างนี้เลยข้างหลังอย่างนี้แล้วเฉียงออกมา อืม สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ แล้วก็ขึ้นขึ้นเพลง ได้ไหมจังหวะจริงๆมันจะเป็นอย่างนี้คนเดียวนะคะ
อ่อนอ่อนหอมเกศอ่อนอ่อน ลำโสมลำสีพันดอนมาขอพรองค์นาคาเจ้า ผู้เพิ่นเฝ้าฮักษา บัดนี้ฟังเด้อ พวกพี่น้องต่างยกธูปเทียนทอง สองมือมาวันทาทาน ศิรการกราบไหว้ สัตนาคไทยพ่อนาคา เด้อท่านเอ๋ย
ยังไปไว เอาใหม่เดี๋ยวจะบอก เอาเริ่มใหม่ บัดนี้ค่อยไหว้
ว่ายังไงบัดนี้ไหว้ตอนออกดอกไม้
บัดนี้ค่อย บัดนี้ค่อยยกอืม
ตอนนึกว่าตอนออกไม้
อ่อนอ่อนหอมเกศอ่อนอ่อน ลำโสมลำสีพันดอน
หลังหลังตรง
มาขอพร
เอียงซ้ายถูกแล้ว
องค์นาคาเจ้า
อืม
ผู้เพิ่นเฝ้าฮักษา บัด
บัดนี้เริ่ม
เด้อ
เออช้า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 
พวกพี่น้องต่างยกธูปเทียนทอง
ช้าช้า
สองมือมาวันทาทาน
ช้าช้าอืม
สิ
สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดมือแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หกเจ็ด แปด สองสามสี่ ห้า หกเจ็ดแปดย่ำหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่โอเค ถ้ามันได้แล้วแต่ว่ามันต้องปรับความอ่อนอีกหน่อย มามุกถ่ายพี่ เดี๋ยวพี่จะส่งจะได้ส่งครูฝน
อ่อนอ่อนหอมเกศอ่อนอ่อน ลำโสมลำสีพันดอนมาขอพรองค์นาคาเจ้า ผู้เพิ่นเฝ้าฮักษา บัดนี้ฟังเด้อ พวกพี่น้องต่างยกธูปเทียนทอง สองมือมาวันท่าทาน ศิรการกราบไหว้ สัตนาคไทยพอนาคา เด้อท่านเอ๋ย
สองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ โอเค
อ่อนอ่อนหอมเกศอ่อนอ่อน ลำโสมลำสีพันดอนมาขอพรองค์นาคาเจ้า ผู้เพิ่นเฝ้าฮักษา บัดนี้ฟังเด้ อ พวกพี่น้องต่างยกธูปเทียนทอง สองมือมาวันทาทาน ศิรการกราบไหว้ สัตตนาคไทยพ่อนาคา เด้อท่านเอ๋ย
สองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ อันนี้ก็เป็นการฝึกท่ารำในครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเลยในการ เริ่มรำนะคะ ก็จะ ต้องส่งการบ้านอันนี้นะคะ ไปให้ครูฝน ซึ่งครูฝนเนี่ยก็จะส่งกลับมาว่าเราควรแก้ตรงไหนบ้างนะคะ คิดว่าน่าจะแก้เยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวรอคำตอบจากครูฝนกันว่าคลิปหน้าจะต้องแก้ตรงไหนบ้างค่ะ ขอบคุณค่ะ